อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ สดุดีบทที่ 10 ถึง 12 กิจการบทที่ 19 ข้อที่ 1 ถึง 20 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม 2022 สดุดีบทที่ 10 คำอธิษฐานขอทรงช่วยให้พ้นจากศัตรู ข้าแต่พระยาเวห์ ไฉนทรงยืนอยู่ห่างไกล ไฉนจึงซ่อนพระองค์เสียในยามลำบาก คนอธรรมข่มเหงคนยากจนอย่างลำพองใจ ขอให้เขาติดบ่วงแล้วอุบายที่เขาคิดขึ้นนั้น เพราะคนอธรรมอวดสิ่งที่จิตใจเขาปรารถนา และคนโลภแช่งด่าประณามพระยาเวห์ ด้วยความหยิ่งยโส คนอธรรมไม่ได้แสวงหาพระองค์ ความคิดทั้งสิ้นของเขาคือไม่มีพระเจ้า ทางของคนอธรรมเจริญขึ้นทุกเวลา การพิพากษาของพระองค์อยู่สูงพ้นสายตาของเขา เขาเย้ยหยันบรรดาคู่อริ เขาพูดในใจว่าข้าจะไม่หวั่นไหว ทุกชั่วชาติพันธุ์ข้าจะไม่พบความลำบากเลย ปากของเขาเต็มไปด้วยการแช่งด่า การล่อลวงและการขู่เข็ญใต้ลิ้นของเขามีความชั่วช้าและความเลวทราม เขานั่งซุ่มคอยดักทำร้ายอยู่ตามชนบท และฆ่าคนบริสุทธิ์เสียในที่เร้นลับ ดวงตาเขาสอดส่ายหาคนอนาถา เขาซุ่มอยู่ในที่ลับเหมือนสิงอยู่ในพงทึบ เขาซุ่มอยู่เพื่อจับคนยากจน เขาจับคนยากจนแล้วฉุดลากมาเข้าตะข่าย คนอนาถาถูกกดดันให้จม และล้มลงด้วยกำลังของคนอธรรมนั้น คนอธรรมพูดกับตัวเองว่า พระเจ้าทรงลืมแล้ว พระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์และจะไม่ทรงเห็นเลย ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้น ข้าแต่พระเจ้า ขอบูชาพระหัตถ์ขึ้น ขออย่าทรงลืมผู้ถูกข่มเหง ไฉนคนอธรรมจึงประณามพระเจ้าและพูดในใจตนเองว่า พระองค์จะไม่ทรงเอาเรื่องเอาราว พระองค์ทรงเห็นพระองค์ทรงพิเคราะห์ดูความลำบากและความเดือดร้อนแล้ว เพื่อพระองค์จะได้ทรงตอบแทนเขา คนอนาถามอบตัวไว้กับพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ลูกกำพร้า ขอพระองค์ทรงหักแขนคนอธรรมและคนชั่ว ขอทรงจัดการกับความอธรรมของเขาจนหมดสิ้น พระยาเวห์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อยู่เป็นนิจนิรันดร์ บรรดาประชาชาติจะพินาศไปจากแผ่นดินของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์จะทรงฟังความปรารถนาของผู้ถูกข่มเหง พระองค์จะทรงเสริมกำลังใจเขาและจะเงี่ยพระกรรณฟัง เพื่อประทานความยุติธรรมแก่ลูกกำพร้าและคนที่ถูกบีบบังคับเพื่อมนุษย์บนแผ่นดินโลกจะไม่ทำให้เขาหวาดกลัวอีกต่อไป สดุดีบทที่ 11 บทเพลงแห่งความวางใจในพระเจ้าถึงหัวหน้านักร้องของดาวิด ข้าพเจ้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์แล้วไฉนพวกท่านจะกล่าวกับข้าพเจ้าว่าจงหนีไปที่ภูเขาอย่างนก เพราะนี่เนี่ยคนอธรรมโก่งธนูและเอาลูกธนูพาดสายไว้แล้ว เพื่อจะยิงในความมืดให้ถูกคนเที่ยงธรรม ถ้ารากฐานถูกทำลายเสียแล้วคนชอบธรรมจะทำอะไรได้ พระยาเวห์สถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ พระที่นั่งของพระเจ้า พระที่นั่งของพระยาเวห์อยู่บนฟ้าสวรรค์พระเนตรของพระองค์มองและทดสอบมนุษย์ทั้งหลาย พระยาเวห์ทรงทดสอบทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมและพระองค์ทรงเกลียดชังผู้ที่รักความรุนแรง พระองค์จะทรงเทถ่านเพลิงและไฟกำมะถันในคนอธรรม ลมที่แผดเผาจะเป็นส่วนที่เขาได้รับ เพราะพระยาเวห์ทรงชอบธรรมจึงทรงรักกิจการที่ชอบธรรม คนเที่ยงตรงจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ สดุดีบทที่ 12 คำอธิษฐานขอความช่วยเหลือในเหตุการณ์ร้ายถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองเชมินิตและเพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยด้วยเถิดเพราะผู้จงรักภักดีไม่มีอีกแล้วเพราะคนซื่อสัตย์ได้อันตรธานไปจากมนุษย์ทั้งหลาย พวกเขากล่าวคำมุสาแก่กันและกันเขากล่าวด้วยริมฝีปากที่ป้อยอและด้วยใจที่หลอกลวง ขอพระยาเวห์ทรงตัดทุกริมฝีปากที่ ป้อยอออกเสียและขอทรงตัดลิ้นที่อวดอ้างการใหญ่นั้น คือบรรดาผู้ที่กล่าวว่าเราจะชนะด้วยฤทธิ์ของเราริมฝีปากของเราเป็นของเราใครจะเป็นนายเรา พระยาเวห์ตรัสว่าเราจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เพราะคนยากจนถูกข่มเหงและคนขัดสนคร่ำครวญ เราจะจัดให้เขาอยู่ในที่ปลอดภัยซึ่งเขาปรารถนาไปอยู่ พระดำรัสของพระยาเวห์เป็นพระดำรัสบริสุทธิ์ ประดุจเงินที่หลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดิน ถลุงถึง7 ครั้ง ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงป้องกันเขาทั้งหลาย ขอทรงปกป้องเขาให้พ้นจากคนยุคนี้ตลอดไป คนอธรรมก็เพ่นพ่านไปมาอยู่รอบด้าน ขณะเมื่อมนุษย์ทั้งหลายพากันยกย่องความชั่วร้าย อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบกิจการบทที่ 19 ข้อที่ 1 ถึง 20 เปาโล มาที่เมืองเอเฟซัส ขณะที่ อปอลโลยังอยู่ในเมืองโครินธ์ เปาโลเดินทางบกผ่านแคว้นฟรีเจียมายังเมืองเอเฟซัส ท่านพบสาวกบางคนที่นั่น จึงถามเขาทั้งหลายว่าเมื่อท่านทั้งหลายเชื่อนั้นท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่าพวกเขาตอบว่าเปล่า เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเรายังไม่เคยได้ยินเลย เปาโลจึงถามพวกเขาว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายได้รับบัพติศมาอะไรพวกเขาตอบว่าบัพติศมาของยอห์น เปาโลจึงกล่าวว่ายอห์นให้รับบัพติศมาที่แสดงการกลับใจใหม่และบอกคนทั้งปวงให้เชื่อในพระองค์ผู้จะเสด็จมาภายหลังคือพระเยซู เมื่อได้ยินอย่างนั้นพวกเขาจึงรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูพระผู้เป็นเจ้า เมื่อเปาโลวางมือบนตัวพวกเขาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาสถิตกับพวกเขา พวกเขาจึงพูดภาษาแปลกๆและเผยพระวจนะ คนเหล่านั้นมีประมาณ12คน เปาโลเข้าไปในธรรมศาลาและกล่าวด้วยใจกล้าเป็นเวลา3 เดือนถกปัญหาและชักชวนเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า แต่บางคนมีใจแข็งกระด้างไม่ยอมเชื่อและพูดหยาบช้าเรื่องทางนั้น ต่อหน้าชุมชนเปาโลจึงแยกออกจากพวกเขาและพาพวกสาวกไปด้วยแล้วท่านไปอภิปรายในห้องประชุมของท่านผู้หนึ่งชื่อทีรันนัสทุกวัน ท่านทำเช่นนั้นติดต่อกัน2 ปีจนชาวแคว้นเอเชียทั้งพวกยิวและพวกกรีกได้ยินพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า บุตรของเสวา พระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงด้วยมือของเปาโล จนเขานำผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนที่ถูกต้องตัวเปาโลไปวางบนตัวของบรรดาคนเจ็บป่วยแล้วโรคก็หายและผีร้ายก็ออกจากเขา แต่พวกยิวบางคนที่เที่ยวเป็นหมอผีพยายามใช้พระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้ากับพวกที่มีผีเข้าว่า ข้าสั่งเจ้าโดยพระเยซูผู้ที่เปาโลประกาศนั้นบุตรชาย7 คนของเสวาจึงเป็นหัวหน้าปุโรหิตคนหนึ่งของชาวยิวก็ทำอย่างนั้น ผีร้ายจึงพูดกับพวกเขาว่า พระเยซูนั้นข้าก็คุ้นเคยและเปาโลนั้นข้าก็รู้จักแต่พวกเจ้าเป็นใครกัน แล้วคนที่มีผีสิงนั้นก็กระโดดใส่คนเหล่านั้นและต่อสู้เอาชนะพวกเขาจนเขาต้องหนีออกจากบ้านนั้นในสภาพเปลือยกายและบาดเจ็บ เมื่อทุกคนที่อยู่ในเมืองเอเฟซัสทั้งพวกยิวกับพวกกรีกรู้เรื่องนี้พวกเขาต่างมีความเกรงกลัวและพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ได้รับการยกย่องสรรเสริญ มีหลายคนที่เชื่อแล้วมาสารภาพและเปิดเผยพฤติกรรมของพวกเขา และหลายคนที่ใช้เวทมนต์ คาถาเอาตำราของพวกตนมาเผาไฟเสียต่อหน้าคนทั้งปวงตำราเหล่านั้นคิดเป็นเงินมีราคาถึง 50,000 เหรียญเงิน พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เกิดผลและมีอานุภาพยิ่ง